พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงกำหนดถึงปีศักดิ์สิทธิ์ไว้ตั้งแต่เริ่มต้น หากมนุษย์ยังคงปฏิบัติตาม โลกจะไม่ต้องเผชิญปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เลย เพราะปีศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าคือปีที่ทุกสิ่งจะได้รับการฟื้นฟูและเริ่มต้นใหม่ ทุกๆปีที่ห้าสิบคือปีศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แค่นั้น แต่มนุษย์หลงไป ไม่ยอมทำตามที่พระเจ้ากำหนด มนุษย์จึงพลาดโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และไหลไปกับเวลาที่ผ่านเข้ามา จนหลงคิดว่า ความมีมากคือสิ่งที่ต้องปรารถนา การถือปฏิบัติปีศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้ากำหนดไว้นั้น เป็นไปเพื่ออวยพรแก่มนุษย์ เพราะว่าโดยปกติพระองค์ทรงกำหนดให้มีการหยุดพักในปีที่เจ็ด แต่ในปีที่ห้าสิบนั้นมีความสำคัญยิ่งขึ้น เพราะเป็นปีเป่าเขาสัตว์ ที่จะเป็นปีปลดปล่อย เพื่อแต่ละคนจะได้รับที่ดินของตระกูลคืนมา แต่ละคนจะกลับไปยังครอบครัวของตน เมื่อมีการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากพันธนาการต่างๆ สิ่งต่างๆจะต้องถูกคืนให้เจ้าของ โดยมีเจตนารมณ์เพื่อจะให้คนหรือตระกูลสามารถรักษาสิ่งต่างๆอันจำเป็นไว้ต่อชีวิตได้ ไม่ใช่ถูกริบไปจนหมด การมีกฎเกณฑ์เช่นนี้จึงเป็นไปเพื่อทำให้ได้รับอิสระ เราจึงได้เห็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ที่พระเจ้าทรงประทานผ่านทางมนุษย์ที่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์จึงทรงยุติธรรมกับพวกเขาด้วย เพราะพระองค์ทรงกำหนดถึงราคาในเวลาที่จะต้องซื้อที่ดินด้วย พระองค์ไม่ปรารถนาให้ประชากรของพระองค์มีการเอารัดเอาเปรียบ แต่ต้องมีการยับยั้งใจไม่ทำผิดต่อเพื่อนบ้าน ทั้งในการกระทำและคำพูด รูปแบบของปีศักดิ์สิทธิ์นี้ยังทำให้เห็นถึงรูปแบบของการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้า ที่ทรงมาช่วยเหลือ ทำให้มนุษย์รอดพ้น และกลับเป็นอิสระจากบาปที่ทำให้ต้องตาย กฎเกณฑ์นี้เป็นไปเพื่อสอนให้เราได้จัดการกับความโลภ ซึ่งชีวิตมนุษย์มักประกอบไปด้วยความรู้สึกอยากสะสม แต่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เรายินดีที่จะวางใจในพยานสอดส่อง และรู้จักที่จะรักและเห็นใจผู้อื่น พระองค์ยังให้มนุษย์ได้หยุดพัก โดยเฉพาะการพักฝ่ายจิต ไม่ให้ชีวิตต้องรู้สึกเหนื่อยหนักยุ่งยาก โดยไม่รู้จักการพักหรือหยุดตัวเอง คริสตชนจึงต้องหาเวลาพักและฟื้นฟูชีวิตในพระเยซูเจ้า เพื่อจะได้พบกับช่วงเวลาพิเศษในการก้าวไปในฝ่ายจิต นอกจากนี้การหยุดพักของมนุษย์ยังทำให้สิ่งต่างๆของพระเจ้าได้หยุดพักด้วย การปฏิบัติในปีศักดิ์สิทธิ์ที่มีการให้พักจากเรื่องต่างๆนี้ ยังมีจุดประสงค์ให้ได้ทบทวนการทำหน้าที่ หรือสิ่งที่กระทำ และวางใจในพระเจ้าผู้จะทรงจัดการบรรเทาในทุกสิ่ง เพื่อเราจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำ ดังที่พระองค์ทรงสั่งว่า ตลอดปีนี้ ท่านจะกินพืชผลที่งอกขึ้นเอง คริสตชนจึงต้องมีความกล้าหาญทำตามพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องสูญเสียเมื่อเรามีความเชื่อ เราต้องรู้จักปฏิเสธน้ำใจตนเอง เพื่อเราจะได้สุภาพถ่อมตน และนอบน้อมเชื่อฟังพระเจ้าเสมอ วันนี้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เห็นว่าการทำเพียงความต้องการตามความคิดของเรานั้น เป็นสิ่งไร้สาระ แต่การทำตามพระเจ้านั้น เรามั่นคงปลอดภัย
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยยามนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด